เฮ้ยนี่ เธอทำอะไรอ่ะ
มาแล้วค่ะ
พ่อเธอดื่มหนักไปหน่อยอ่ะมาช่วยประคองหน่อย
ฮะ
ระวังนะครับ ค่อยๆนะครับ
อ้าว นี่เสื้อคุณเปื้อนอ้วกหมดเลยอะเดี๋ยวคุณถอดมาให้ฉันนะคะฉันจะเอาไปซักให้
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
มาเถอะค่ะเปื้อนเยอะขนาดนี้ตามฉันมาค่ะ
นี่คุณขอทำอะไรหน่อยสิ ทำไมวันนั้นคุณต้องปล่อยลมยางมอไซค์ด้วยอ่ะ
ก็หน้ารถพ่อฉันเองอะฉันอยากปล่อยก็เลยปล่อย คือว่าเมื่อตอน10 ขวบอะพ่อเคยตกลงกับฉันว่าจะพาฉันไปเที่ยวสวนสนุก แต่สรุปแล้ววันนั้นกลายเป็นว่าพ่อกับแม่ฉันดันหย่ากันซะงั้น หลังจากนั้นทุกปีพ่อก็ตกลงกับฉันตลอดว่าจะพาไป แต่สุดท้ายก็ ไม่เคยรักษาคำพูด
อ๋อเดี๋ยว วันนี้ คุณว่างแล้วใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปที่หนึ่ง มาเร็ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปอีกร้านหนึ่งนะร้านนั้นน่ะเปิดใหม่อร่อยมากด้วย
ได้ค่ะ
โอ้ย นี่เค็มขนาดนี้จะให้คนกินเป็นโรคไตไง
ครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวผมรีบไปทำให้ใหม่นะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
ครับ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าพ่อคุณเมาก็เลยลืมวันเกิดคุณหรอกนะ วันนั้นน่ะ พ่อคุณตั้งใจจะไปซื้อของขวัญให้คุณ แต่ว่าระหว่างทางก็โดนขโมยกระเป๋าไปซะก่อนน่ะ ท่านก็เลยเอาแต่โทษตัวเองแล้วก็ เมาอย่างที่เห็นวันนั้นนั่นแหละ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม รู้จักลูกสาวฉันไหม ลูกสาวฉันนะ เรียนก็เก่ง สวยก็สวย นี่ล่าสุดนะ ได้ทุเรียนฟรีด้วย
เออ เออคุณน้าครับ คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แล้วนี่ บ้านคุณน้าอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
บ้านฉัน เสียดายที่ลูกสาวฉันมีพ่ออย่างฉัน ฉันแบบไม่มีอะไรให้เธอเลย แค่ของขวัญชิ้นเดียวนะ ฉันยังให้เธอไม่ได้ ฉันที่เป็นพ่อที่ไม่เอาไหนจริงๆ
อ๋อคุณน้าครับ ไม่ต้องดื่มแล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมพาไปส่งที่บ้านนะครับคุณน้า
เฮียก๋วยเตี๋ยวได้ยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
เฮีย วันนี้ผมขอช่วยด้วยคนนะครับ
ปาล์ม พอให้
ขอบคุณนะคะ
ชอบไหมอ่ะ
ชอบมากเลยอ่ะพ่อรู้ใจหนูที่สุดเลย
เห็นไหมผมบอกแล้วพ่อคุณแบบไม่ได้ใจแรงที่คุณคิดหรอกนะ
เดี๋ยวนะพ่อหนุ่ม ลุงว่าช่วงนี้พ่อหนุ่มใกล้ชิดลูกสาวลุงมากไปป่ะ
คือว่า คือ
เอางี้ ว่างๆก็มากินข้าวเย็นที่บ้านแล้วกัน
ได้เลยครับ
มากินกินกิน
งั้นวันนี้ผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ
โอเค
อ่ะพ่ออ้าม